วัชราอยู่ยิ่ง New Diamond Master ค่ะ สวัสดีค่ะ ปัจจุบันนะคะ ดิฉันทำงานเป็นผู้บริหารของ Finance นะคะ ก็คืออาจจะเป็นงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับประเภทของเซลล์ที่ขายสินค้านะคะ แต่ว่าดิฉันก็มีการพบมีลูกน้องแล้วก็มีการพบปะลูกค้าค่อนข้างจะเยอะนะคะ สิ่งหนึ่งที่เข้าสู่ Atomy นะคะ ก็คือเรามองว่าเป็นสิ่งตอนแรกเราไม่ได้ใส่ใจเลยนะคะ พี่เขาเอามาให้ทานนะคะ ก็คือสปอนเซอร์ เราทานแล้วเราก็ไม่ได้ใส่ใจ เขาก็ยังมองว่าเฮ้ยเราจะทำไหม เราบอกว่าไม่ทำกินอย่างเดียวพอ เพราะเราอยากสวยข้างในนะคะ ปัจจุบันเรามองว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เรากินแล้วเราก็แบบหายไปจากสปอนเซอร์เลย โทรหาเราก็ไม่ติด พอณวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันกินแล้วดีนะคะ เพราะว่าพอเราเข้าสู่วัยที่ย่างเข้าเลขห้าเนี่ย เราจะมีกระมีฝ้ามีอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเราไม่รู้ตัวนะคะ พอเรากินเนี่ยเรารู้สึกว่าภายในเราดีขึ้นนะคะ ร่างกายเราสุขภาพแข็งแรงนะคะ พอหลังจากนั้นมาก็เริ่มมาคิดว่าเฮ้ยทำไมฉันจะต้องเสียตังค์ซื้อ เป็นคนค่อนข้างงก รายได้ทางเดียวไม่พอ รายได้จากตัวเอง รายได้จากสามีนะคะ แล้วเราคิดว่าถ้าเราอยู่กับ Atomy เนี่ย เรากินฟรีแล้วเรามีรายได้เพิ่มนะคะ แล้วก็ส่งต่อสุขภาพดีๆให้กับคนที่เรารักนะคะ ขอบคุณค่ะ